สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกันต่อที่จักรวรรดิที่สองนะครับ ดูซิว่ากามาโตโต้ได้อะไรกลับมาบ้างนะ หึ คุณได้เกณฑ์แครี่แล้ว เด็กฝึกงานมาใหม่ครับ มาแล้วนี่ไง กี่ตัวแล้วอะสองหรือสามอะสองตัวนะครับ กดดูอาหารแมวก่อน <laughs> โอเคสะสมไปเรื่อยๆนะ ภารกิจอะไรเนาะ อ๋อรับคูปองครับ ก็สุ่มเลยสินะ รออะไร ค่อยๆสุ่มไปเลยครับ ไม่ต้องรอละ เผื่อแบบจะได้ของดีๆแบบตาที่แล้วนะ มา เด้ ตุ่ม power นะครับ ต่อไป ปุ้ม สุ่มได้สามครั้ง อีกครั้งหนึ่ง แมวไททันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้อัปเกรดแมวไททันของเรานะ ตุ้ม การศึกษาแน่เลยแบบนี้ Congratulation นะครับ มา หมดแล้ว สุ่มไม่ได้แล้วนะ มีอยู่แค่สามใบนะครับ ถ้าสุ่มไม่ได้แล้วเนี่ย เราก็ไปลุยกันต่อดีกว่าไหม ตอนนี้มีค่าประสบการณ์อยู่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเก้า นะครับ ดูซิว่าเราสามารถ อัพอะไรเพิ่มได้ไหม เฮ้ยแต่นี่มัน มันไม่ใช่อัพนี่ มันอันนี้มัน จัดกองทัพแมวนะครับ โอ้โห ไม่ได้เลยอะ ค่าประสบการณ์ไม่เพียงพอ งั้นเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ มา ด่านต่อไปครับ เดน ใช่ไหม เดนมาร์กครับ ศึกเริ่มขึ้นแล้ว เราเอาแมวโจรไปสู้กันก่อนนะ ส่งแมวโจรไปสู้ครับ แมวนินจาก็เพิ่งได้เอามาใช้เนาะ ปกติใช้บ่อยนะ แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหยิบเอามาใช้เท่าไหร่เลย แมวนินจากบนะครับ ต้องรีบตีป้อมก่อนนะ เดี๋ยวมันส่งตัวอะไรแปลกประหลาดมาแล้วเราจะยุ่งยากมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องรีบจัดการนะ เฮ้ยอืมมาแล้วไง Elephant นะครับ ช้างไม่น้อยแล้วนะตัวนี้ ด้วยตีทีเดียว เฮ้ย ต้องรีบจัดการนะครับ หรือไม่ก็ต้องรอเลเซอร์แมวนะ แต่ผมเชื่อว่า ทีมผมตอนนี้น่าจะสู้ไหวอยู่นะ แต่ถ้าสู้ไม่ไหวก็อาจจะต้องพึ่ง อ่า เฟียนี่หรือไม่ก็พึ่งฮายาบุเตะนะไอ้ฮายาบุสะนะ ต้องลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่แมวไททันเราอัพมาแล้วจะสู้ น่าจะสู้ได้มั้ง ดูดิขนาดแมวไททันต่อย เอ้า อะไรวะ โดนไปสองทีตายเลย ผมว่านะ อาจจะมีสิทธิ์ตุยก็ได้ครับ เดี๋ยวรอตังค์แป๊บนึงนะ ให้ได้สี่พันนะครับ โอ้แต่ตังค์มันต้องใช้เยอะเนอะ ไกลแล้วทุกคน โอเค เอาเฟลนี่มาสู้ดีกว่า อ้าว เอ้า เฟลนี่บอก แหมกูกำลังออกมาสู้เลยนะ ดันแพ้เราซะก่อนนะไอ้ช้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่มันจะปล่อยช้างตัวใหม่ออกมาเรารีบจัดการดีกว่านะ มาเลย ฮายาบุสะ นี่เห็นไหมฮายาบุสะวิ่งเร็วมากครับ แล้วโจมตีพื้นที่ด้วยนะ คือโจมตีแบบ ดูดิ เห็นไหม เหมือนเคลียร์ซอมบี้ เอ้ย เหมือนเคลียร์ซอมบี้ เหมือนเคลียร์ ฝั่งตรงข้ามให้เราอะนะ พวก monster ฝั่งตรงข้ามอะ โอเค เรียบร้อยครับ ได้ชัยชนะกลับมา แต่ไม่ได้สมบัติว่ะ เอ้ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เห็นมีคอมเมนต์บอกว่าให้ผมไปเคลียร์สมบัติด่านแรกก่อนนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะ กลับไปเคลียร์สมบัติด่านนั้นให้นะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเก็บสมบัติใช่ไหมครับ ตอนแรกผมก็งงอยู่ว่าไอ้สมบัติคืออะไรวะ อ๋อ สมบัติมันก็คือ ไอ้ที่เวลาเราเล่นแล้วเนี่ย มันจะ บอกตอนช่วงท้ายว่าเราได้รับอะไรบ้างอะนะ โอเค ตอนนี้รับทราบแล้วนะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ด่านต่อมาก็คือนอร์เวย์นะ เมื่อกี้ลืมพูด ก็เช่นเคยนะ ผมจะส่วนใหญ่เซตแรกที่ผมจะปล่อยมาก็คือแมวโจรนะครับ แล้วก็ตามด้วยแมวเต้าหู้นะ หลังจากนั้นก็แล้วแต่ความรู้สึกเลยว่าควรจะปล่อยอะไรออกมา แต่ที่แน่ๆก็คือ เมื่อเรากดอัปเดต อัปเกรดกระเป๋าเงินแล้วเนี่ย เราจะอัพให้มันได้ถึง สี่พันแปดร้อย นะครับ จากนั้นเราก็จะ เก็บเงินยาวๆแล้วเพื่อเรียก อ่าแมว อูเบอร์ ออกมานะครับ อูเบอร์แร อูเบอร์พิเศษอะไรอะไรว่ากันไป นะ ฮายาบุสะมาแล้วครับ ป้อมจะแตกก่อนหรือเปล่า เรียบร้อยครับ ชนะไป นี่ไงสมบัติระดับดีเลิศภาษีรายได้ครับ เนี่ย คือต้องไปเก็บแบบนี้ครับ แล้วถ้าสมมติเราได้สมบัติแล้วเนี่ย มันจะมีรูปเห็นไหม รูปดาว สัญลักษณ์ดาวเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นดาวสีทองเลยนะ เออ เหมือนลูก ลูกแก้วดราก้อนบอลเลย <laughs> ว่าไหม มาลุยกันต่อครับกับสหราชอาณาจักร เฮ้ย แบบนี้เหมือนใกล้จะถึงอันนี้แล้วไหม ใกล้จะถึงบอสด่านสุดท้ายแล้วไหม ในด่าน สี่สิบแปด อะ The อะไร The Battle Cat ครับ ที บี ซี สี่สิบแปด นะ ก็จัดการกันต่อไปนะครับ ใช้สูตรเดิมของผมก็คือแมวโจรนะ เก็บตังค์ให้มันเยอะขึ้นแล้วจากนั้นก็ ปล่อยแมวแท้งมาตัวหนึ่งแล้วก็ตามด้วยแมวที่มีที่มันมี damage หน่อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะอัพ อัปเกรดกระเป๋าตังค์นะให้มันเก็บได้ถึง สี่พันแปดร้อย แล้วเราก็จะ ปล่อยตัวที่มันสามารถมี damage แรงๆมาหน่อยนะ กันไว้หน่อยเพื่อรอให้ เงินถึง สี่พันแปดร้อย มาอีกแล้วเหรอช้าง ทันไหมเนี่ย สามพันหกร้อย แล้วครับ อีกนิดเดียวอ่ะ อีกนิดเดียวจริงๆ อืมไปเลยครับ ฮายาบุสะ คุณคิดว่าฮายาบุสะจะสู้ช้างได้ไหม ต้องมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ลองดูผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห ช้างไม่ <laughs> ช้างยืนนิ่งเลยอะ ดูดิ ฮายาบุสะโดนโจมตีไปทีแล้วครับ กระเด้งไปแล้วทีนึง ยังได้อยู่ครับ ฮายาบุสะยังได้อยู่ อ่าช้างไปก่อนนะครับ ไปเลย ฟิลนี่ นายต้องไปช่วยฮาบุสะ ฮาบุยาสะแล้วล่ะ ฮายาบุสะ เออ ทำไมเรียกชื่อผิดวะ ลุยเลย เรียบร้อยครับ ชนะไป ได้สมบัติไหมอะ ไม่ได้เหรอ เฮ้ย ไม่เป็นไร จบที่ด่านต่อไปครับ กรีนแลนด์ เซตเดิมไปเหมือนเดิมครับ เฮ้ย เฮ้ย หมูแดงมาว่ะ ไม่ได้ อ่า ปล่อยแมวอะไรที่มันโจมตีสีแดงได้ แมวกล้าหาญเนาะ แล้วเดี๋ยวปล่อยแมวไวกิ้งไปสู้เลยครับ เซตนี้ต้องใช้แบบนี้ แล้วดูดิปล่อยหมูแดงมาก่อนเลยอะ กระต่ายแดงไม่ได้แล้ว แมวไวกิ้งมาเลยจ้า ยังไม่ได้อัพ อ่า อัปเกรด พวกแมวไวกิ้งเลยนะ อยากรู้เหมือนกันว่าร่างสองของแมวไวกิ้งจะมีลักษณะยังไงนะครับ สีแดงมาเยอะแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีแมวน้ำมาแน่ๆเลย ทีนี้แมวน้ำเนี่ยมันจะมากี่ตัว นั่นเองนั่นไงมาแล้วหนึ่ง พูดถึงปุ๊บก็มาปั๊บเลย เฮ้ยจะมาตัวเดียวมั้งเนี่ย ถ้าสมมติมันมาหลายตัวมันจะปล่อยมาทีเดียวเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเราเห็นไหมเราปล่อยทั้งแมวกล้าหาญและแมวไวกิ้งนะครับ ที่เอาไว้ใช้จัดการ อ่า monster สีแดงของฝั่งตรงข้ามนะ แต่ทำไมของเราไปก่อนวะ นั่นไง ไปเรียบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหม ไปเลย ฮายาบุสะ เราเคลียร์ทางให้เรียบร้อยแล้วนะ ต้องขอบคุณแมวไวกิ้งแล้วก็แมวกล้าหาญด้วยนะครับ ที่จัดการน้องแมวน้ำของฝั่งตรงข้ามให้นะ ไปเลยฟิโอนี่ ป้อมจะแตกก่อนหรือเปล่ากว่าจะเดินไปถึงนะฮะ มาอีกแล้วเหรอแมวน้ำ เรียบร้อยครับ เจอฟิโอนี่จัดการไป ยังไงอีกทีนึง นั่นแหละ แต่ด่านนี้มันปล่อยสีแดงออกมาเยอะมากเลยนะ ทั้งกระต่ายทั้งอะไรเนี่ย แต่ป้อมน่าจะแตกนะครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ ได้ชัยชนะไปได้ได้ได้สมบัติด้วยครับ มาอีกสักด่านหนึ่ง แคนาดา พลังงานหมดหรือยังเมื่อกี้ลืมดู แต่มัน ป้อมมันใกล้กันแบบนี้ผมว่าน่าจะมีตัวอะไรแปลกๆออกมาแน่ๆเลย พวก มันจะเป็นพวกอะไรนะ แมวน้ำเมื่อกี้มันก็มาแล้วนะ อาจจะเป็นไอ้นี่ป่ะจิงจิงโจ้ป่ะ ต้องรอดูครับ แต่ตอนนี้เราเห็นแค่จระเข้นะ มาแล้วกอริลลาอืมกอริลลาด้วยว่ะ จัดการก่อนเลย คือกอริลลาถ้ามันมาตัวเดียวเราก็ยังพอจัดการไหว อันนี้ดูดีมากี่ตัว สามสี่ตัวเนี่ย ตุยไปหนึ่งแล้วครับ ของเราตุยไปเป็นแถบเลยดูดิ แมวกระทิงยังสู้ไม่ไหวอะ แมวกระทิงโขกทีเดียวเองอะ เรียบร้อย นั่นไง เปียวนี้ เงินไม่พอ เดี๋ยวลองดูแมวไททันว่าจะสู้ไหวไหม ตุ่ม นั่นแหละ ได้อยู่นะ แต่ควรจะถึกกว่านี้อีกนิดนึงนะ ต้องรีบโจมตีแล้วครับ เดี๋ยวมีตัวอะไรแปลกๆมาอีกนั่นไงหมูแดงมาแล้วหนึ่งฮิปโปก็มาวะเอ้า อื้อหือ สมแล้วที่เป็นฮายาบุสะนะจัดการให้เรียบเลยครับ แล้วเราจะปิดท้ายด้วย เปีโอนี่นะ แต่ไม่น่าจะทันครับ เรียบร้อยชนะไป ได้สมบัติด้วย โอเคทุกคน ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ ดูสิว่าอัพ อัพฮายาบุสะดีกว่า เฮ้ย เหลืออีกห้า ห้าหมื่นสองอัพตัวไหนได้บ้างเนี่ย แมวไวกิ้งเหรอ หรือจะอัพแมว โอเค แมวไวกิ้งแหละ โอเค ทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด subscribe กันนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย